ริ่มหาอะไรเงี้ย
วิธีเก็บรักษาที่ถูกต้องนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมแจ้งแม่ค้าชามั้ยพ่อค้าชามั้ยทุกคนเลยนะครับ วิธีเก็บรักษาเนาะใส่น้ำแข็งปนน้ำแบบนี้ครับ ผมใช้หน้าร้านอย่างเงี้ยทุกวันเลย นี่บางทีนี่แข็งจนแบบว่าจับอยู่ที่ถุงเลยต้องโยนทิ้งไม่ว่าเดี๋ยวจะบาดถุงนะโยนทิ้งไว้ข้างล่างตรงนั้นครับอันนี้เป็นเมนูพิเศษก็ ถ้าใส่ไม่พอก็จะมาใส่ในถังแบบนี้ครับ ถ้าใส่ไม่พอนะก็จะเอามาใส่ในถังนี้เนี่ย แช่แบบนี้เลย ร้อยน้ำแข็งไว้เลย แช่ไว้แบบนี้นะครับผมเผือกนี่ห้ามแช่ฟิตนะครับผมเผือกหอมนมสดห้ามแช่ฟิตนะครับผมเน้นย้ำกันอีกทีนึงนะครับตอนนี้เราส่งออกเผือกได้ปกติแต่มีข้อแม้อย่างเดียวคือห้ามแช่ช่องฟิตนะครับ หาอะไรนะมิน
หาข้าวโพด โอ้โหน้ำแข็ง
แข็งเย็นเจี๊ยบ
พอเถอะเลิกหาคุณลูกค้าค่อยกินวันหลังนะคะ